ลายมือต่อไปนี้เป็นลายมือของ มนุษย์เงินเดือน นะคะเรามาชมกันเลยว่าเขามีปัญหาอะไรคนนี้ทำงานนะคะในบริษัทนะคะ คนนี้ทำงานในบริษัทที่มั่นคง นะคะเป็นบริษัทมหาชน นะคะ แต่นะคะพอจุดอายุเดินมาถึงตรงนี้ เห็นไหมคะมีเส้นตัดเข้ามา มีเส้นตัดเข้ามาตรงนี้ ถ้าเรารู้ตัวล่วงหน้าเราต้องนึกแล้วเดี๋ยวจะต้องมีปัญหาแน่นอน ปัญหานี้จะเกิดระยะปีกว่า นะคะมาถึงตรงนี้บริษัท จะสั่งท่านโยกย้ายเห็นไหมฮะเห็นเสาไหมฮะเส้นเสาตรงนี้เห็นไหมฮะเสาตัวนี้ขาดออกจากกันก็เสาย้าย บริษัทนะคะจะสั่งท่านย้ายในลักษณะผลงานเนี่ยไม่เป็นที่ไม่เป็นที่ถูกใจผู้บริหาร นะคะเขาจะสั่งคุณย้ายไป นะคะ คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมา โต้แย้งอะไรทั้งสิ้น คุณต้องเฉยไว้ถ้าคุณอยากจะทำงานบริษัทนี้ต่อเงียบ นะคะย้ายไปไหนก็ไปแล้วเมื่อย้ายไปแล้วไปเจอที่ที่โอ้โหท้าทายความสามารถปัญหาเยอะมาก นะคะหลังจากนั้นท่านจะไปโดนดองเป็นระยะปีกว่า ท่านทนไหวไหมท่านต้องทน ถ้าท่านทนมาถึงจุดนี้ให้เปรียบเหมือนกระท้อนยิ่งทุบยิ่ง ยิ่งทุบยิ่งหวานฉะนั้นท่านจะไปจากตรงนี้ไปถึงตรงนี้เป็นระยะเวลาสองปีจากวันนี้ท่านให้เวลาไปเลยสองปี อย่าไปท้อว่าโอ้ไม่ไหวแล้วฉันไม่อยู่แล้วเมื่อย้ายจากตรงนี้ไปอยู่บริษัทไหนก็เหมือนกัน นะคะก็ต้องไปเจองานยากฉะนั้นเขาย้ายไปไว้ที่ไหนช่างแต่เมื่อครบสองปีปั๊บ ตำแหน่งก้าวมาในลักษณะฐานะเปลี่ยนหรือก้าวกระโดดเลย ฉะนั้นเราควรจะถ้าบริษัทนี้มั่นคงเราจะต้องก้าวกระโดดอยู่ในบริษัทที่มั่นคง นะคะฉะนั้นท่านจะได้ตำแหน่งจากตรงนี้ไปดวงจะดีไปหลายปีเลยนะคะ ฉะนั้น ถ้าท่านออกจากงานไป ท่านก็ต้องไปเจอบริษัทใหม่เป็นปัญหาอย่างนี้เหมือนกันฉะนั้นท่านต้องอดทนถึงสองปี มาเปรียบคนทำการค้าก็เหมือนกัน ถ้าท่านคิดเป็นเจ้าของโรงงานหรือเจ้าของกิจการ ท่านจะขยายธุรกิจหรือลงทุน ท่านต้องยอมรับว่าการขยายทุนตรงนี้ ท่านจะต้องยอมจมอยู่เป็นระยะเวลาไม่ต่ำกว่าสองปียอมไหมถ้าท่านบอกเปิดร้านอาหารถ้าร้านอาหารท่านเจ๊งก่อนนะสองปีนะแต่ท่านแต่ถ้าท่านยอมเสียเงินนะคะแล้วมีเงินเอาเย็นๆไปซื้อทิ้งเอาไว้ แล้วคิดจะทำจัดสรรหรืออะไรก็แล้วแต่ท่านต้อง ใจเย็นๆแล้วสองปีคือเงินจมพอเข้าปีที่สามท่านขึ้นคัทเอาท์เลยตรงนี้ถึงจะสวยค่ะตรงนี้เป็นเส้นแห่งความหวังเส้นแห่งการรอคอยใช้เวลาสองปีถ้าท่านไปทำร้านอาหารไปไม่ได้นะคะไปไม่ได้แน่นอนถ้าจะมารอเป็นสองปีฉะนั้นตรงนี้ถือว่าถ้าธุรกิจเป็นการลงทุนระยะยาวถ้าเป็นเงินเดือนบริษัทนี้มั่นคงต้องอดทนแต่ถ้าบริษัทนี้ไม่มั่นคงท่านออกไป แต่ท่านก็ต้องยอมรับว่าท่านก็จะไม่เจอในบริษัทที่ถูกใจ ฉะนั้นช่วงนี้เรียกว่าเส้นรับกรรมค่ะ แต่ถ้ารู้ตัวล่วงหน้าทำธุรกิจอยู่แล้วประคองค่ะ นะประคอง แต่พยายามอย่าสร้างหนี้ถ้าสร้างหนี้สองปีเครดิตเสียแน่นอนค่ะ นะคะฉะนั้นใครมีลายมืออย่างนี้ต้องระมัดระวังค่ะในการขยายธุรกิจ